สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสอง กัน โอเค สำหรับยูโรนะครับ ไปดู Trade Setup กัน เมื่อวานนี้ หลักๆก็คือการ short ที่โซนสำคัญด่านแรกของวันนะครับ ก็คือที่ Initial Resistance Zone นะครับ โดย Trade Setup นี้น่าจะมีประมาณสัก สองถึง หก อาร์ ได้ไหม โอเคนะครับ short แถวแถว Initial Resistance Zone Stop Loss เหนือ Initial Resistance ถ้า Scale Out ที่นี่หรือ Lock Profit ที่นี่ก็จะได้ประมาณ สาม อาร์ นะครับ จากนั้น Target หลักของเราก็คือที่ Initial Support และ Support Zone ด้านล่าง เราไม่จำเป็นต้องหยุดที่ Initial Support นั่นเป็นเพราะว่า Price Action ในระหว่างวันมันบอกเรา นะครับ ถ้าราคานั้นลงมาถึงที่นี่เราจะเห็นว่าเราจะได้ประมาณสัก เจ็ด อาร์ นะครับ ที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องออกที่ Initial Support นั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนที่ราคาจะลงมาถึง Initial Support เรามี Balancing ก่อนถึงโซนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุด Balancing ลงมาเรารู้ว่ามันจะมี Momentum เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสิทธิ์สูง ถ้าเบรกปุ๊บ Initial Support ก็จะเอาไม่อยู่ เราจึงต้องเปลี่ยน Target ระหว่างทางนะครับ ไปที่ Support ต่อไปที่นี่แทนนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอน Real Time ต้อง adjust ตามสิ่งที่เกิดขึ้นตอน Real Time นะครับ โอเค กลับมาดูวันนี้ก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อวานนี้ยังติดอยู่ใน balance สิบสอง วันนี้นะครับ แต่ว่า Overnight Session วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ายูโรนั้นจะ break down ลงมาใต้ balancing สิบสอง วัน แต่ถ้าจะให้แน่ๆนะครับ เราควรเห็นราคา break Pre-market support นี้ลงมาด้วย ศูนย์จุดเก้าแปดหกสามเก้า ถึง ศูนย์จุดเก้าแปดเจ็ดเจ็ดห้า แต่ไงก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าจะลงจะยังไม่เบรกลงไป แต่ Short Term Bias ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น bearish ตราบใดที่ hold อยู่ใต้ initial resistance seller จะมีโอกาสนะครับ ในการที่จะกลับเข้ามา short มากขึ้น และก็มีโอกาสที่จะ break pre-market support ลงไปสู่ด้านล่างนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance แต่ถ้ายัง hold อยู่ใต้ resistance zone เก้าเก้าสองเก้าหนึ่ง ถึง เก้าเก้าสี่สองหก ได้ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ที่เราจะเห็น seller พยายามจะกดลงมาอีกรอบหนึ่งแล้ว expand ไปลงสู่ด้านล่าง แต่ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ resistance zone นี้จะมีปัญหาทันทีสำหรับ seller เพราะมันจะมีโอกาสสูงขึ้นที่จะกลายเป็น fail breakdown pattern โอเค เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังโฮอยู่ใต้ resistance zone นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้ initial resistance seller control market แล้วโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะ expand range ลงสู่ downside นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโร สำหรับ pound dollar ไปดู trade setup เมื่อวานกันนะครับ ค่อนข้างง่าย เพราะเราเห็นชัดอยู่ว่าเมื่อวานนี้ตลาดนั้นขึ้นไป test balance high นะครับ เพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวก็คือ short ที่ initial resistance zone ตอนไหนก็ได้ตราบใดที่ราคานั้นยังอยู่ที่ initial resistance short ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วพอราคานั้นลงมาถึงที่นี่เราจะ scale out ก็ได้ จะ lock profit ก่อนก็ได้ จากนั้นพอมันกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งที่ initial resistance zone ก็ short ลงมาอีกรอบหนึ่ง เราจะไม่เข้าเทรด long side ที่นี่เพราะว่าอะไร เพราะว่า area แถวนี้เป็น good trade location สำหรับ seller นะครับ part บนของ balance เนี่ยเป็น good trade location สำหรับ seller เราจะไม่เสี่ยง short นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก็ short อีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราจะเห็นได้ว่าในระหว่างที่มันเทรดอยู่ระหว่าง initial resistance และ pre market support มัน build balancing area ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใคร short ที่นี่ไม่ทัน ตอนที่มัน break intraday balance จะ short ตรงนี้ก็ได้ตอนที่มัน break ซึ่ง target เราจะเปลี่ยนทันที เราจะไม่ออกที่ initial support แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าในระหว่างทางมัน build balancing เวลามัน break มันจะมี momentum initial support เอาไว้ไม่อยู่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นพอราคาลงไปใกล้ๆกับ support zone นี้ หนึ่งสี่แปดศูนย์สอง ถึง หนึ่งสี่เก้าศูนย์เจ็ด ก็ lock profit ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้น trade setup นี้น่าจะมีประมาณตั้งแต่ สอง อาร์ นะครับ ถ้าออกที่นี่ก็ประมาณสัก สองจุดสอง อาร์ ถ้าสามารถโฮได้ลงไปถึงใกล้ๆกับ support zone นี้ ก็จะมีประมาณสัก ห้า อาร์ ถึง หก อาร์ นะครับ โอเค กลับมาดูตลาดวันนี้ เมื่อวันจันทร์นะครับ เราคุยกันไว้ว่า โอเค ตอนที่มันลงมา first test ที่ larger time frame support เราน่าจะเห็น reaction ซึ่งเราเห็นจริงๆที่นี่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างดีด้วย แต่เมื่อวานนี้เราก็คุยกันไว้ว่า initial support ของเมื่อวานอยู่ที่แบบนี้อ่ะ อยู่นี่นะครับ เมื่อวานนี้เราคุยกันไว้ว่า ถ้าราคานั้น hold อยู่ใน initial support move นี้ที่กลับขึ้นไปน่าจะเป็น stronger buyer กลับเข้ามา active แต่ถ้าหลุด initial support ของเมื่อวานจะมีคำถามทันที ว่าการ buy เมื่อวันจันทร์อาจจะไม่ใช่ stronger buyer buy อาจจะเป็นแค่ reaction เท่านั้น ตอนที่ราคานั้นลงมา test larger time frame support วันนี้ราคากลับลงมาใกล้ๆกับ larger time frame support กลับลงมาใกล้ๆกับ balance low อีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคือ buyer จะยังกลับเข้ามา active อีกครั้งหรือไม่ นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ตราบใดที่ยังติดอยู่ใน balancing ที่ขอบล่างของ balancing area นะครับ รวมถึง initial support ด้วย ก็ยังจะเป็น good trade location สำหรับ buyer อยู่ดี ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นตลาดก็จะ balancing ต่อไป เป็นวันที่ ห้า จะขึ้นไปถึง balance high ในวันเดียวเหมือนกับวันจันทร์กับเมื่อวานนี้หรือไม่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็มีโอกาสสูงเพราะว่า volatility ยังมีอยู่ ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่า pound dollar นั้น break แล้ว hold ใต้ balance สี่วันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้ initial support short term bias จะต้องปรับทันทีกลายเป็น bearish แล้วก็จะมีโอกาสสูงที่จะหลุดแล้ว expand ได้ลงสู่ด้านล่าง ซึ่งถ้ามันหลุดจริง ก็เท่ากับว่าตลาดนั้นจะหลุด low ของ สอง ปีที่แล้วลงไปแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะหยุดที่ไหน ถ้ามันหลุดจริง การ short เท่านั้นคือสิ่งที่เรามองหา การเทรด long side จะถือว่ามีความเสี่ยงสูงมาก แล้วไม่ควรเดา floor หรือว่าจุดต่ำสุดว่าอยู่ที่ไหนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับ ไปดูtrade setup กันเมื่อวานก็แน่นอนว่าโอกาส short มีมากกว่า เพราะราคานั้นขึ้นไปสู่ balance high นะครับ โอเค แต่เนื่องจากว่าตลาดขึ้นไปก่อนนะครับที่ initial resistance zone แล้ว พอเข้าสู่ Euro session ปุ๊บ มันขึ้นไปไม่ถึงแล้ว แต่ก็ขอให้สังเกตดีๆนะครับ มันเริ่ม build balancing area ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่มันขึ้นไป test balance high short ตรงนี้ได้เลยเพียงแต่ว่า stop loss ถ้าจะให้ safe ควรวางไว้ใน initial resistance zone หรือหลัง initial resistance zone ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพอราคานั้นลงมาแล้ว break balance high ข้างบนนี้ลงมาสู่ V P O C yesterday V P O C จะ scale out ก็ได้นะครับ ถ้าใคร short ข้างบนไม่ทัน short อีกทีตอนที่มัน pull back กลับไปที่ area breakdown ครับ short ที่นี่ปุ๊บ คราวนี้ก็สามารถ scale out ได้ตลอดทางที่ support zone ด้านล่างๆนะครับ โดยมี target หลักอยู่ที่ขอบล่างของ balancing ซึ่งเมื่อวานนี้มันลงมาไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันหมดก่อนตอนที่ลงมาสู่ support zone นี้ก็สามารถ lock profit ได้เลยนะครับ ถ้าเทรดได้ประมาณนี้ เราก็น่าจะได้ตั้งแต่ประมาณสัก สมมุติเอาเคสแรกก่อน stop loss วางไว้ใน initial resistance ถ้าออกที่ yesterday V P O C เราก็จะได้ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า แต่ถ้า hold ได้นะครับ ตั้งแต่ initial support ลงไปก็จะได้มากกว่า สอง อาร์ ไปจนถึงประมาณสัก สี่ อาร์ นะครับ เกือบเกือบ สี่ อาร์ แต่ถ้าเรา short ไม่ทัน แล้วเราต้องมา short ตรงนี้ นะครับ stop loss เนี่ยควรวางไว้เหนือ balance high เป้าหมายมีที่เดียวนะครับ ก็คือ support zone นี้และ support zone ล่างนะครับ เพราะฉะนั้น support zone นี้ได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด support นี้น่าจะประมาณสัก สองจุดห้า นะครับ โอเค มาดูตลาดวันนี้ ทองคำกลับลงมาสู่ balance low ตราบใดที่ไม่ break down ลงไปใต้ balancing ห้า วันนี้ ที่นี่นะครับจะกลายเป็น good trade location สำหรับ buyer ทันที แล้วถ้าเป็นแบบนั้น ทองคำก็จะ expand range ขึ้นไปสู่ upside นะครับ แล้วก็จะ balancing ต่อไปเป็นวันที่ หก แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่า break แล้ว hold ใต้ balance ห้า วัน ใต้ initial support ไม่ใช่เพียงแค่ short term จะต้องกลายเป็น bearish นะครับ แต่สังเกตดูให้ดีมันใกล้กับ weekly balance low มากพอสมควร การที่มัน break balance ห้า วันมันอาจจะมีโมเมนตัมมากพอทำให้ break support zone นี้ ซึ่งเป็น weekly balance low ลงมาด้วย นั่นหมายความว่าการ break balance ห้า วันนี้ short term จะกลายเป็น bearish และไม่ใช่เพียงแค่นั้น weekly ซึ่งตอนนี้ balance อยู่ จะกลายเป็น one time framing down ตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ area แถวนี้จึงมีความสำคัญมากในระดับหนึ่ง เป็น สอง step นะครับ short term ก็คือที่ five day balance low ส่วน intermediate time frame หรือว่า weekly time frame ก็คือที่นี่ ถ้าเราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active แถวๆนี้แหละนะครับ อาจจะกลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่ง แต่ต้องไม่ลืม active ไปแล้วรอบหนึ่ง ไม่สามารถขึ้นไปได้ กลับลงมาอีกรอบหนึ่ง ต้องดูว่า buyer จะต้องการให้ราคานั้นลงไปต่ำกว่านี้หรือเปล่า ค่อยกลับมา buy อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำในขณะที่ดาวโจนส์นะครับ ไปดู trade setup กัน เมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างชัดเจน Trade setup ของเมื่อวานนะครับ ก็โอเค ก็คือหลักๆคือการ short ใกล้ๆกับ initial resistance zone จะเห็นว่าครั้งแรกที่ขึ้นมานะครับ ขึ้นไปไม่ถึง หนึ่ง และ สอง ไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้เหนือ high นี้นะครับ คือ intraday high เพราะฉะนั้นสามารถ short ได้เลย โดยเอา stop loss วางไว้เหนือ initial resistance zone จากนั้นมันเริ่ม build balancing area แล้ว break down เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมัน break down ปุ๊บ เราจะรู้แล้วว่ามันจะมีโมเมนตัม มันสามารถทะลุ support zone นี้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปเริ่มคิดถึงเรื่องการ take profit ที่ใกล้ๆกับ initial support แต่ถ้ามันเบรกตรงนี้ลงไปเห็นไหมครับ มัน balancing อยู่ประมาณสัก สิบห้า นาที พอมันเบรกปุ๊บ ระวังให้ดี ถ้าจะเข้าเทรด long side เพราะว่าถ้ามันเบรกแบบนี้ มันจะมีโมเมนตัมอาจจะลงไปถึงท้ายโซนนะครับ เพราะฉะนั้น short ที่นี่สามารถ take profit ที่นี่ได้หรือหลังโซน initial support ได้ แต่เราสามารถเทรดได้ทั้งสองทาง เนื่องจากว่า short term bias เป็น neutral นะครับ เพียงแต่ว่าต้องดูนิดนึง ตอนมันเบรกไปปุ๊บ เราจะต้องรู้ทันทีว่าถ้าจะเทรด long side fade back กลับเข้ามาเนี่ย เราต้อง secure good trade location ก็คือควรเทรดประมาณสักท้ายๆโซน ในการเทรด long side ขึ้นไปนะครับ โดยมี target อยู่ที่ intraday balance breakdown ตรงนี้ สามารถ lock profit ได้เลย หรือจะ lock profit ที่ mid point ก็ได้นะครับ โอเค มาดูวันนี้จะเห็นว่าณช่วง overnight session ตลาด breakdown ลงมาใต้ balancing ห้า วันแล้ว เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญก็คือมันจะโฮไหม ใต้ area balance breakdown ตราบใดที่ยังโฮอยู่ใต้ initial resistance สามหนึ่งสองหนึ่งแปด ถึง สามหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้ pre-market resistance สามหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ถึง สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด short term bias จะต้องกลายเป็น bearish นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันเริ่ม break initial support มันก็จะ expand range ลงไปสู่ downside ได้ แต่ต้องไม่ลืม monthly ยังเป็น balance อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย support zone ด้านล่างๆ ก็น่าจะมี reaction พอสมควรนะครับ ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกกลับขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ ก็จะมีสิทธิ์สูงที่ US สามสิบ หรือว่าดาวโจนส์จะกลายเป็น fail breakdown pattern นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ